โดนตัน
จิตโชว์หน่อยมีปืนคนเดียว เจอ เน็ตมาแฟด วุบ ไม่ต้องหลบเอาหนึ่งตัวก่อนเลย โอ้ มาแล้วมาแล้วโอ้ มาแล้วครับดูดิเล่นกับของพี่ความเพื่อนคุยกันอะไร ฮะ จิกเป้า แม่งได้หนึ่ง เอ็ด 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 โอ้ จิตบอยว่ะ เฮีย จิตบอยเอ็ด
นี่1-1กันนะ หมูสับไหมโอ้โหหมูสับนี่หอมจัดอ่ะเอ้ย หมายถึงว่าอ๋อหมายถึงว่ากลิ่นมันหอมเคยได้กลิ่นอยู่ แบบคนอื่นซื้อมากินอะไรเงี้ยแต่ผมกินรสไอ้นี่ต้มยำกุ้ง
SS เท่ากับออนไลเนอร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำทีมให้เหมือนนักการเมืองพูดแล้วทำไม่ได้
ทำทีมให้เหมือนนักการเมือง SS ออนไลเนอร์หรือเขาแข่งกันงานแลนให้ ดูเกมเป็นไหม
เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
เนี่ยเขาแข่งกันงานแลนน่ะหน้าเขาดูเนี่ยฮะ หน้าทั้งนั้นเนี่ยมึงดูไว้
เอา
10 คนเนี่ยผัดกันน่ะทั้งคืนน่ะ
ไฟใหญ่ไฟใหญ่ตรงนี้ไฟใหญ่แน่
ๆของเป็นเรื่องแล้ว อุ้ยคิวเล่นยังคิวยังวะเอาพี่กล้องแล้วเนี่ย ตัวยังวะ
ประภาพัฒนะศรีประภาโดเนตมา10 บาท ดอกจันดอกจันดอกจันเม็ดเพื่อนรักโฟไรคลิกปักรัก
กูเหี้ยไอ้คิวปรับเซนกูอันนี้0.36ไม่ใช่เซนกู อันนี้กูเล่นตอนจริงกูเล่น0.4ไอ้กูเล่น0.4คิว0.36ไม่ใช่เซนกู ไม่ใช่อ่ะ
ใช่นะที่เห็นมันใช่
ไอเนี้ยไม่หนักอันนี้คือลงปกติมึงเห็นชื่อคนนี้ไหม เนี่ยเบ่งกล้ามเนี่ย รู้ไหมว่าใคร รู้ไหมว่าใครไว้ทายอ่ะ กูให้ทาย ไม่เป็นไปได้ยังไงวะ เหตุการณ์นี้มันไม่ควรเกิดขึ้นเว้ย แม่งเรื่องบังเอิญมันไม่มีจริงอ่ะ เป็นร้อยกว่าปีไม่รู้กี่ปีแล้วที่พ่อผมไม่เคยมาคอมเมนต์
ทำยังไง
ทำยังไง
ต้องเล่นสูตรนะทำใจ
อะไร
แต่วันนั้นวิ่งมาอย่างงี้กดวอลปุ๊บอย่างเงี้ย
ครับอะไรแต่เมื่อกี้กูไม่ได้มีวอลหมายถึงเอาช็อตเมื่อกี้นี่
ก็อย่างงี้ก็ได้อย่างเงี้ยก็อย่างงี้
ไม่มาพอกูเจอมันแล้วอ่ะกูทำอย่างนี้เหรอโอเค
เดี๋ยว
เจอปุ๊บ
โอเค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  โอเคโอเค
โอ้ ใครยิงตัวปลอม
แต่เด็กแค่พวกนี้อยากโดนคิวฟรีใช่ไหมแล้วเยฟเฟสพื้นก่อนเลยกูยิงหัวไป105ได้
นอนอ่ะ
อยากโดนมาเต็มคิวฟรีใช่ไหม
มาดีเราไปดีไปเลย
ไม่หนาม
โอ้ย
นี่กูแทนอยู่
กันมากันมา
นี่ตัวนึง
เป็นบอลเลยเป็นบอลเลย
โอ้ยยังดีๆโอ้กูโดนเอารอตัด
ไปดิไปดิคำดาวคำดาวคำดาว
เฮ้ยชิปหลุด
ครับไปเฟิร์ส
One enemy remaining.
ไม่เยอะว่ะสามตัว
จัดมา
แล้วเปิดบอลเพลงที่จะแฟนขวาไม่เปิดบอลนะไปดิเฮีย
ยุคมืดคือยุคที่พี่แข่งแล้วคอดำใช่ไหมไม่ใช่ครับน้องคอพี่ไม่เคยดำเลยนะ เอาใหม่นะครับวาซาบิบอยนะเดี๋ยวพี่ตบปากนะน้องวาร์ปเข้ามาไม่สนเฮ้ย เฮ้ยเราวาร์ปพร้อมกัน เสียงแม่วาร์ปพร้อมกัน มันวาร์ปพร้อมกันมันเลยไม่ได้ยินไอ้ลำมึงเห็นใช่ไหม
ใช่
ไอ้ลำเรียกกูเลย
I'm running.
You're not open to be long, right?
Yeah.
So, belong.
Wow, ace, ace, ace.
Go, go. Let me go, let me go. No, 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 no.
Ace, ace. No.
Spike down A.
โอ้อะไรวะ
เล่น A ผม A ไปแล้วอ่ะเมื่อกี้
แลบแล้วหลบมาพูดตรงนี้ แล้วเปลี่ยนมุม
ปันแรงเปลี่ยนก็บี
กูเอ
โอ้ nice.
เล่นเอมึงเอไปแล้วแต่กูเอไง
ไอเด็กเหี้ยที่ใช้โปรนะอุ้ยอันนี้กูบัฟในนี้บัฟในเกมบัฟในเกมบัฟในเกมเดี๋ยวกูฝึกไว้ก่อน กูคิดคำบัฟอยู่ฝึกไว้ก่อน ด่าฮะ ฮะมันรู้ได้ไงวะกูพูดในเกมปิดไมค์ด้วยนะ อะไรคิวเป็นอะไรเนี่ย
ลองด่าในเกมที่มันสไลด์
ไอ้เหี้ยตัวไอ้สัตว์ตัวไอ้เหี้ยตัว ฮะ ไอ้เหี้ยตัว ไอ้เหี้ยตีเหี้ยเฮ้ย
กูดักทางกูไม่ปาร์ตี้เหรอ
Contact me.
To turn this one around. Francis diving forward to
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมั่วกันไปเฮ้ยเฮ้ย ต่อมาใครก็ตายมันสงครามอะไรลือ เฮ้ย
1v3 trying to pull off a couple shots.
ดูไม่ทันเลยเมื่อกี้
Angle on that right side of Leviathan.
แม่งสับจอเลยไปโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ายิงอยู่กันเลย
Themselves around win.
เช็คดิ
ตายฟรีจริงมันเป็นไปได้ยังไงวะที่ไม่มีคนเช็คมุมนี้อ่ะ มันแค่หันเมาส์ไปทางซ้ายทีเดียวอ่ะมันจะปวดกล้ามเนื้อขนาดนั้นเลยเหรอวะมึงแค่แบบ เนี่ย มึงแค่แบบเอาแขนมึงขยับมาทางเนี้ยเฮ้ย มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ ในบอมก็ไม่มีเสียงหลุดอะไรเลยนะหันไปก่อน
อะไรพี่เรา
ไม่มันแค่หัน
นี่ นี่ เย้ นี่นี่นี่ นี่ดึงแล้วขาดเยี่ยดึงแล้วขาดดูช็อตนี้ตายเลยนะช็อตนี้นี่หันมานี่ นี่ มึงดูช็อตนี้นี่คือตายแล้วแต่ว่านี่ หันมาดอกนี้นี่คือตายกันทั้งวงตายกันทั้งร้านนี่
Great first map of Breeze. Now
มันแถบเลยเหรอ
เอามันแถบกูเลยอ่ะโอ้พอได้
I know exactly where
พี่ล็อกไปล็อกตัว
ลักกี้เหี้ย
โอ้ยล็อก
เข้าเอเข้าเอจริงเข้าเอจริงเข้าเอจริง
40 Cypher 40 Cypher
Face your fear! Enemy down. My turn. That makes
ขอโทษนะ
One enemy remaining.
ใจเย็น
We'll catch them.
ตีได้น้อง
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ
Take
ใจเย็นเบา
Marked one.
เขาไปอยู่หอทำไม
ได้
รู้ดิน้องกูมองเนี่ย
โอ้มึงดูกูตาย
โอ้ย
Jemkin working wonders. Ching. Ching!
What?
Huh? Screw the rest round. Replay right now. Just roll it. Roll it. Roll it.
What?